สวัสดีครับ กับผมนายซาฮีดัน นุรหัส สี่ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สามสอง ครับ วันนี้เราจะมาลุยโจทย์ o-net คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรามาเริ่มข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยโจทย์มีอยู่ว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของจำนวนในข้อใดคือ เก้าหมื่น นะครับ ก็คือโจทย์ในข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยและค่าประมาณของจำนวนเต็มพัน ต้องเท่ากับ เก้าหมื่น นะครับแสดงว่า เราจะปัดจากค่าประมาณของจำนวนทั้งเต็มร้อยและเต็มพันเนี่ยต้องเท่ากับ เก้าหมื่น นะครับโอเค เรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าการหาค่าประมาณเนี่ยเราต้องเราจะหาอย่างไรนะครับก็คือถ้าเราจะหาค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยนะครับเราก็ต้องดูจากจำนวนที่ย้อนไปหนึ่งจำนวนก็คือจำนวนเต็มสิบนะครับถ้ามันมากกว่าห้าหรือว่าเท่ากับห้าเนี่ยเราจะปัดขึ้นนะครับ ถ้ามันน้อยกว่าห้านะครับเราจะปัดลงนะครับโอเค เรามาดูข้อแรกกันก่อนเลย ข้อแรกเนี่ยคำตอบคือ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยถ้าหาจำนวนเต็มร้อยนะครับก็จะเราเราจะดูตัวที่สองนะครับก็คือจำนวนเต็มสิบตัวที่สองก็คือเก้า มากกว่าห้านะครับเราก็จะปัดขึ้น กลายเป็น แปดหมื่น เก้าพัน หกร้อย นะครับ อ่าถ้าจำนวนเต็มพันเนี่ยเราก็จะดูจำนวนเต็มร้อยนะครับเพราะว่าเราย้อนมาหนึ่งตัว จำนวนเต็มร้อยของมันก็จะเท่ากับ เก้าหมื่น นะครับ ต่อไปข้อที่สอง แปดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเราดูจำนวนที่สองเหมือนเดิมจำนวนที่สองนะครับก็คือเท่ากับห้านะครับ เราบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าเท่ากับห้าหรือว่ามากกว่าห้าเนี่ยเราจะปัดขึ้นนะครับก็จะเท่ากับ เก้าหมื่น เพราะว่าเราปัดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็นศูนย์แล้วก็มันกลายเป็นศูนย์มันทบไปนะครับ ก็จะเท่ากับ เก้าหมื่น ต่อไปจำนวนเต็มพันต่อเลยนะครับจำนวนเต็มพันก็เราดูจำนวนเต็มร้อยนะครับจำนวนเต็มพันของมันก็คือ เก้า เก้าเราก็จะปัดขึ้นนะครับก็จะกลายเป็น เก้าหมื่น เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปจำนวนที่สาม เก้าหมื่นห้าสิบเก้า นะครับ เรามาดูจำนวนเต็มร้อยของมันก่อนนะครับค่าประมาณของจำนวนเต็มร้อยเราดูจำนวนเต็มสิบเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับห้าเราก็จะปัดขึ้นเป็น เก้าหมื่น หนึ่งพัน เอ้ย เก้าหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ ถ้าจำนวนเต็มเต็มพันของมันเนี่ย เราจะดูจำนวนเต็มร้อยเท่ากับศูนย์เราก็จะปัดลงกลายเป็น เก้าหมื่น นะครับ ข้อที่สี่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เราดูจำนวนเต็มสิบเหมือนเดิมว่าเราหาจำนวนเต็มร้อยนะครับ จำนวนเต็มสิบของมันก็คือเก้าเราก็จะปัดขึ้นเป็น เก้าหมื่นหกร้อย ส่วนจำนวนเต็มพันเนี่ยก็คือเราจะดูจำนวนเต็มร้อยก็คือ ห้าเราก็จะปัดขึ้นเป็น เก้าหมื่น หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ แค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกนะครับคำตอบก็คือข้อที่สองนั่นเองนะครับเพราะว่าเท่ากับ เก้าหมื่น ทั้งจำนวนเต็มร้อยและก็จำนวนเต็มพันนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูข้อสองกันต่อเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับโจทย์มันมีอยู่ว่า แผนที่แสดงเส้นทางการขี่รถจักรยานในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งของภูมิภูมินี่คือชื่อคนนะครับ ของภูมิ เป็นดังนี้ก็คือดังดังรูปนี้เลยนะครับ คือจากจุด A ไปจุด B เนี่ยแล้วก็โจทย์ยังบอกอีกว่ามาตราส่วนหนึ่งเซนเนี่ยเท่ากับสี่ร้อยเมตรนะครับ ถ้าทุกๆหนึ่งนาทีเขาบอกว่าถ้าทุกๆหนึ่งนาทีภูมิขี่จักรยานได้ระยะทาง สองร้อยเมตรนะครับและภูมิต้องขี่จักรยานจากจุด A จากจุด A คือตรงนี้ ไปจุด B ก็คือตรงนี้นะครับ ตามเส้นทางในแผนที่นี้แล้วภูมิขี่รถจักรยานได้ระยะทางกี่เมตรและใช้เวลากี่นาที ก็คือโจทย์เนี่ยเขาถามว่าภูมิเนี่ยขี่จักรยานจากจุด A ไปจุด B ใช้เวลา กี่นาทีและระยะทางกี่เมตรนะครับ เรามาหากันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าในมาตราส่วนเนี่ยเขาบอกแล้วว่าหนึ่งช่องเนี่ยหนึ่งช่องนะครับ เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรเราก็ต้องมานับก่อนเลยนะครับว่าภูมิเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ช่องนะครับ คือเรามานับก่อนเลยภูมิ เดินทางจากด้านบนเนี่ยลงไปด้านล่างสามช่อง และเลี้ยวไปทางขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภูมิลงมาด้านล่างสามช่องนะครับบวกเลี้ยวไปทางขวาห้าช่องและลงไปด้านล่างอีกสองช่อง แล้วก็เลี้ยวขวาสามช่องนะครับ สามช่อง ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสิบสามนั่นเอง แค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่าภูมิเนี่ยเดินทางทั้งหมดสิบสามเซนติเมตร แล้วก็ในเนี่ยเขากำหนดมาตราส่วนว่า หนึ่งเซนติเมตรเนี่ยเท่ากับสี่ร้อยเซนติเมตรเราก็จะเอาสิบสามที่เราได้เมื่อกี้มาคูณกับสี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์กระดานกันก่อนเลย สิบสาม คูณสี่ร้อย โอเคเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ คำตอบก็คือ เรามาตั้งหารยาวกันก็ได้นะครับ สิบสามคูณสี่ สี่ สาม สิบสองนะครับทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ได้ห้า ศูนย์ สองตัวเติมไป ก็จะเท่ากับ ห้าพันสองร้อย นั่นเอง ห้าพันสองร้อย เราตอนนี้เราได้ระยะทางแล้วนะครับก็คือ ห้าพัน สองร้อย เมตร ต่อไป เรามาหาเวลาที่ภูมิเนี่ยใช้เวลาจากจุด A ไปจุด B กันต่อเลยนะครับ ก็คือในนี้เนี่ยเขาบอกว่า ทุกๆหนึ่งนาที ภูมิขี่จักรยานได้ระยะทางสองร้อยเมตร แสดงว่า ในหนึ่งเซนมันมีสี่ร้อยเมตรนะครับแสดงว่าภูมิต้องใช้เวลาสองนาทีก็คือสองร้อยคูณสองนั่นเองนะครับ สองนาทีต่อหนึ่งเซนติเมตรและในนี้เนี่ยภูมิเขาใช้เวลาทั้งหมด เฮ้ยเขาใช้ระยะทางทั้งหมดเนี่ย สิบสามช่องเราก็เอาสิบสามเนี่ยมาคูณกับสองก็จะเท่ากับ ยี่สิบหกตอนนี้เราก็ได้แล้ว เวลาแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่ใช้ในการขี่จักรยานจากจุด A ไปจุด B นะครับแค่นี้เราก็จะตอบได้แล้วนะครับว่า ภูมิเนี่ยใช้ระยะทางทั้งหมด ห้าพันสองร้อย เมตรและใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบหก นาทีคำตอบก็คือข้อสี่นั่นเอง โจทย์นี้เหมือนจะยาวนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับแค่เราอ่านโจทย์ให้ละเอียดแล้วก็คิดดีๆเราจะทำโจทย์ได้นะครับโอเคต่อไปเราข้อถัดไปกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่สามนะครับและเป็นข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับโจทย์เนี่ยก็เขียนว่า เขียนตัวเลขลงบนบัตรรูปสี่เหลี่ยมและรูปวงกลมให้อยู่ในรูปแบบดังนี้นะครับ ใบที่หนึ่งบัตรรูปสี่เหลี่ยม สี่สิบห้าบัตรรูปวงกลมสองใบที่สอง บัตรรูป ใบที่สองเนี่ยบัตรรูปสี่เหลี่ยมสามสิบเก้าบัตรรูปวงกลมเก้านะครับใบที่สามบัตรรูปสี่เหลี่ยม สามสิบสาม บัตรรูปวงกลมสิบหก ใบที่สี่บัตรรูปสี่เหลี่ยมยี่สิบเจ็ดบัตรรูปวงกลมยี่สิบสามนะครับ โจทย์มันมีอยู่ว่าบัตรรูปสี่เหลี่ยมใบที่เจ็ด และรูปวงกลมใบที่เจ็ดตรงกับข้อใดแสดงว่าโจทย์ถามว่าถ้ามันมีต่อไปอีกเนี่ยใบที่เจ็ด จะ ใบที่เจ็ดนะครับสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับเท่าใดและวงกลมจะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาสังเกตโจทย์กันก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าใบที่หนึ่งสี่เหลี่ยมสี่สิบห้า ไปใบที่สองสี่เหลี่ยมสามสิบเก้าไปใบที่สามสี่เหลี่ยมสามสิบสามนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย แต่ละเลขนะครับ มันจะลบไปเรื่อยๆนะครับ มันจะลบ หก ลบหก ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็รู้แล้วครับว่าถ้าเราจะหาใบต่อไปเนี่ยเราก็ต้องลบหกลบหกไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราหาใบที่ห้านะครับเราก็จะลบหกไปอีกแสดงว่า ใบที่ห้าสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดลบหกนะครับก็จะเท่ากับยี่สิบเอ็ดครับ ใบที่หกเนี่ย เราก็จะลบหกไปอีกนะครับ ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดลบหกมีค่าเท่ากับสิบห้านั่นเองนะครับ และใบต่อไปใบที่เจ็ดนะครับที่โจทย์ตามหาเนี่ยเราก็จะเอาสิบห้าไปลบกับ หกเหมือนเดิม ก็จะเท่ากับเก้านะครับตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า สี่เหลี่ยมใบที่เจ็ดเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใดก็คือเก้านั่นเองนะครับต่อไปเรามาหาวงกลมกันต่อเลยนะครับวงกลมเขาบอกว่าใบที่หนึ่งไปใบที่ใบที่หนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับสอง ใบที่สองก็คือเก้านะครับ ใบที่สามคือสิบหก ใบที่สี่คือยี่สิบสามนะครับ ถ้าเราดูโจทย์ดีๆเนี่ยแต่ละใบถัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะบวก เจ็ดนะครับบวกเจ็ดไปเรื่อยๆบวกเจ็ดไปเรื่อยๆบวกเจ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราหาใบที่ห้าเนี่ยเราก็จะบวกเจ็ดไปอีกก็จะเท่ากับสามสิบในใบที่ห้านะครับ ใบที่หกก็จะเท่ากับสามสิบบวกเจ็ดก็เท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับ
ครับ อย่า
ต่อเลยนะครับ ใบที่เจ็ดใบที่เราตามหานะครับก็จะเท่ากับสามสิบเจ็ดบวกเจ็ดก็จะเท่ากับ สี่สิบสี่นั่นเองนะครับตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับว่าที่เราตามหาเนี่ยคือใบที่เจ็ดนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมเก้า วงกลมสี่สิบสี่นั่นเองตอบข้อสองกันเลยนะครับ โอเคจบไปแล้วสำหรับข้อสุดท้ายนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆเข้าใจกันหรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่พี่สอนนะครับขอบคุณครับ